ชมพระผงสุพรรณ พิมพ์หน้านม แม่เหล็กดูด ล้มครับ ขึ้นกล้องให้ชมนี่คือหน้านม ด้านหลังมีรอยนิ้ว ครับ มวลสาร หน้าหนุ่มครับ ดูลักษณะการแตกต่าง พิจารณากันนะครับ ทำพร้อมกันนั่นแหละครับ อยู่ ที่เดียวกัน กับพิมพ์หน้าหนุ่มหน้ากลางหน้าแก่ ด้านหลังครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือ จะกำหนดรอยนิ้วมือไม่ได้ครับว่าพระที่ไม่มีรอยนิ้วมือเก๊ทั้งหมดไม่ใช่ครับ อยู่ที่มวลสารอยู่ที่ ขึ้นกล้องอยู่ที่การตรวจมวลสารทางวิทยาศาสตร์ครับ จะมา บอกว่าไม่มี รอยนิ้วมือด้านหลังปั๊ม เก๊หมดไม่ใช่อ่ะ คุณกำหนดกันเอง คุณก็เกิดไม่ทัน คุณจะมากำหนดไม่ได้ คุณรู้หรือ สร้างกี่องค์ ต้องปั๊มนิ้วมือกันทุกองค์ใช่ไหมและกี่องค์ถึงล้างมือทีไม่นั้นก็เน่า นิ้วมือ ไม่ใช่อ่ะครับ